สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะประจำวันที่ 17 กับ 18 ไป18 กับ 19 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 6 กับ 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 8 5 8 6 8 9 นะ 1 0 1 3 1 6 1 8 1 9 8 1 5 1 9 8 8 8 6 9 3 8 1 จับคู่ก็ 8 1 1 8 6 9 9 6 1 9 9 1 9 8 8 9 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 6 3 5 3 8 3 9 นะ 8 0 8 2 8 3 8 5 8 6 8 9 3 5 8 3 6 8 8 6 5 8 3 5จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทั้งสองแนวทางเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ แต่ละแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ